ครับสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่บูธ Lamborghini นะครับเป็นคลิปแรกที่เราจะทำรถ Supercar นะครับครับสวัสดีครับพี่ครับวันนี้ผมอยู่ที่บูธ
สวัสดีครับ
Lamborghini นะครับก็
ครับผม
วันนี้เพิ่งมาจะทำคอนเทนต์แนวนี้คลิปแรกนะครับอยากจะสัมภาษณ์พี่นึงว่าตอนนี้ปีนี้เรามีรถอันไหนมาใหม่บ้างครับ
โอเคยินดีครับสำหรับบูธ Lamborghini ปีนี้นะครับเราก็จะมีตัว
ครับ
Huracan Evo RWD Spider คือตัวนี้นะคือสมัยก่อนนี่มีแต่ขับเคลื่อน4ล้อ
Huracan ครับ
ตอนนี้ก็มีรุ่นขับเคลื่อน2ล้อมาให้เลือก และในแต่ละเวอร์ชันทั้งขับ4และขับ2เนี่ยก็จะมีเวอร์ชันหลังคาแข็งเหมือนคันสีฟ้า และเป็นเวอร์ชัน Spider เหมือนคันนี้มาให้เลือกครับ
Huracan อันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
Ducati ขอต้อนรับชาวดูคาติสตา
ถ้าแบบตัวขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยเหมือนคันสีฟ้าเนี่ยราคาเริ่มต้นคือ
เข้าสู่โลก
24,590,000
สัญชาติอิตาเลียน
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวขับเคลื่อนล้อหลังหลังคาแข็งคูเป้นะครับ
แห่งยนตกรรมอันสมบูรณ์
ครับ
ก็ 19,800,000
แบบ สามารถเป็นเจ้าของ
แต่ถ้าเป็น Spider หน้าตาอย่างเงี้ยก็เพิ่มอีก2ล้านเป็น 21,800,000
ครับ อันนี้พวกรถพวกนี้คือข้างในนี่มันมีระบบอะไรบ้างที่แบบ ผมพอดีผมไม่เคยมีข้อมูลอย่างเงี้ยเนาะแบบ
Ducati Panigale V2
ครับ
ไม่เคยรู้ว่าเอ๊ะข้างในมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อดีไซน์ของ Panigale จอแสดงผล TFT
โอเคทีนี้ด้วยความที่เป็น Huracan ทั้งคู่ผมพูดรวมเลยแล้วกันว่า
ขนาด 4.3 นิ้ว
ได้ครับ
พร้อมเมนูเลือกดูอินเทอร์เฟซกราฟิกที่ใช้งานสำหรับการปรับตั้งค่า
อย่างถ้าตัวขับ 4 เนี่ย ในรุ่นใหม่รุ่น Evo เนี่ยเขามีระบบเลี้ยว4 ล้อเพิ่มมาให้
และเลือกโหมดการขี่อย่างง่ายดาย
เช่นสมมุติถ้าเราวิ่งต่ำกว่า70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขับขี่แบบสปอร์ตสนุกเร้าใจ
เราเลี้ยวขวาล้อหลังจะไปซ้ายเพื่อได้มุมที่แคบลงวงเลี้ยวแคบขึ้น
ใช้งานง่ายกับการปรับเซตช่วงล่างใหม่
เลี้ยวขวาล้อหน้าจะเลี้ยวขวา
เบาะนั่งสะดวกสบายสำหรับ
ล้อหลังจะไปทางซ้าย
ล้อหลังจะไปทางซ้ายอย่างเงี้ยนะครับ
นะฮะ
fairing ใหม่ที่
อ๋อ
ตามกลศาสตร์มันก็จะแบบ
ออกแบบ ลงตัว
ได้มุมแคบลง
อ๋อเข้าใจแล้ว
โฉบเฉี่ยวกับ swing arm เดี่ยวและปลายท่อไอเสียด้านเดียว
แต่ถ้าวิ่งเกิน 120 หน้าเลี้ยวขวาหลังก็เลี้ยวขวาด้วยแต่เป็นอีก
อ๋อ
มาพร้อมตัวเก็บเสียงใต้เครื่องยนต์ที่กระทัดรัดเป็นพิเศษ
มุมหนึ่ง เพื่อที่จะได้ alignment ที่มัน แคบกว่าอันนั้นคือขับ4นะ
คือระบบนี้มันจะ
ที่
ครับ
ขับ 2 จะไม่มีตัวนี้เพราะว่าขับ 2มัน
ดูโฉบเฉี่ยว ตามแบบฉบับ
อ๋อ
ขับเคลื่อนแค่2ล้อ
Ducati
อ๋อเพราะมันต้องคอยประคอง
มันไม่ได้ขับ
Superbike
องศากันเวลาเลี้ยวถูกไหมครับก็
ใช่แล้ว
ว่า
ความเร็วนี่มันกี่ซีซีนะครับรถพวกนี้ครับ
ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Desmo CDC Stradale 1,103 cc ให้กำลังสูงถึง 208
ถ้า Huracan เนี่ยคือเครื่อง V10 5.2 5,200 ซีซี
5,200 ซีซี
แรงม้า
นะครับถ้าขับ2
แล้ว
นี่คือ
เนี่ย
Street Fighter
610 แรงม้า
ครับ
V4
ถ้าขับ4เนี่ย
Naked Bike ที่มาพร้อมเทคโนโลยีอันล้ำสมัย
600 ถ้าขับ4 อยู่ 640 แรงม้า
ที่ได้รับรางวัล
โอ้ก็จะแรงขึ้นไปอีก
ต่างกัน30ตัว
Beautiful Bike ในงาน
อ๋อแล้วมันมีพวกแบบ
EICMA
0 ถึง 100ภายในกี่วิอะไรอย่างเงี้ยไหมครับแบบ
2019กับดีไซน์ดุดันเร้าอารมณ์ด้วยเส้นสายคมกริบจาก
ถ้าเอา ตัวเลขกลางทั้งคู่เนี่ยก็อยู่ประมาณ3วิกว่า
3วิกว่าๆ
ชุดไฟหน้า LED
ๆนะครับ
เพราะพวก
ที่ให้แรงบันดาล
อยู่ประมาณ
อัตราเร่งแบบความเร็วสูงสุดมันประมาณเท่าไหร่ครับรถ
รอยยิ้มของโจ๊กเกอร์
อยู่
พวกนี้ครับ
รวมถึงการ
325 ครับ
325 โอ้โหสุดยอดจริงๆนี้
ออกแบบปีกสองชั้น
ถ้าตัวที่เป็น flagship
ที่เหมาะกับทั้งในเมือง
ของบูธในปีนี้คือคันสีขาวคันนั้น
ในสนามแข่งเพื่อให้การถ่ายทอดกำลัง
อันนั้นคือ
เป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ
อันนี้เครื่อง V10
เครื่อง V10 ครับ
การนำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาจาก Panigale V4
ตัวนี้ที่เป็นเครื่อง V12 เครื่องก็ใหญ่ขึ้นเป็น Aventador ซึ่ง Aventador
ด้วย IMU
อ๋ออันนี้ Aventador
ตัวนี้
ช่วยให้การควบคุมรถใน
มันก็เป็น ตัว SVJ Roadster Roadster ก็เปิดประทุนเหมือนกัน
ทิศทางต่างๆมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ทั่วโลกอันนี้มีอยู่แค่ 800คัน
ทั้งการเร่ง
อันนี้ 800
นะครับ
ความเร็ว
คันทั่วโลก
การเบรก
ใช่ครับ
ราคานี้อยู่
อันนี้อยู่ประมาณ
รวมถึง
ที่เท่าไหร่นะครับ
50 นิดๆ
traction control
50 นิดๆ
และโค้งได้เสมือนนักแข่งอาชีพ
อย่างนี้เนาะ ขอเดินเข้ามาดูข้างหน้า
Hypermotard 950 เพิ่มความดุดันด้วยไฟหน้าและ DRL ดีไซน์ใหม่โดดเด่นด้วยเฟรมถักรับกับ
พวกฟังก์ชันข้างในนี้ก็จะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ตัวฟีเจอร์ของตัวรถเนี้ยมันก็จะมี
ท่อไอเสียแบบคู่แยกออกสองด้านคล่องตัวยิ่งขึ้นกับเบาะนั่งที่ถูกออกแบบให้มีความเพรียว
อันที่มันเหนือกว่าขึ้นไปอีกพวกระบบการขับขี่มันจะกระชับกว่า
กระชับยิ่งขึ้นและน้ำหนักตัวรถเบาลงถึง 4 กิโลกรัมขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Testa Stretta 11 Degree ขนาด
ยกตัวอย่างสมัยก่อนเด็กๆเนี่ย ไอ้พวกสปอยเลอร์หลังเนี่ยพอความเร็วมันได้อะ ระบบไฮดรอลิกก็ยกสปอยเลอร์ขึ้นเคยเห็นไหมครับ พอความเร็วได้สปอยเลอร์ก็สูงขึ้น
937 ซีซี
ครับ
ระบบไฮดรอลิกเนี่ยหนักกว่า
114 แรงม้า แรงบิด
แต่ว่าไฮดรอลิกเนี่ยมันใช้เวลาช้า
95.6 นิวตันเมตรที่
แต่พวกนี้มันมีคำว่า
7,500 รอบต่อนาที
ALA ที่เป็นสติ๊กเกอร์อยู่นะครับ
นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี Six Axis Bosch
ก็คือ ภายใน wing เนี้ย มันมีฟินอยู่ที่เปิดปิดได้
IMU ช่วยควบคุม ABS Cornering Bosch Evo ทำให้ผู้ขับขี่สามารถใช้เบรกได้เต็มประสิทธิภาพแม้ขณะ
คือถ้ากดคันเร่งหมดเนี่ยฟินก็เปิดหมดเพื่อให้ลม flow ถ้าเหยียบเบรกหมดเนี่ยมันก็ปิดเพื่อได้ downforce
ครับ
อยู่ในโค้ง
เวลาเลี้ยวคนละด้านเนี่ยฟินก็เปิดคนละด้านกันเพื่อได้ downforce
ไม่ว่าจะเป็น มุม Lean Angle
อันนี้แต่อันนี้
คนละด้าน
44 องศา
มัน ไม่ได้ขยับใช่ไหมครับหมายถึงว่าตอน
ซึ่งเป็นมุมที่รถนั้นจะ
มันไม่ขยับครับ มันจะ
อ๋อ
ทำมุมเอียงได้
มีร่องอยู่ข้างในนี้ครับ
มีร่องอยู่
สูงสุดอีกทั้งยังมี Ducati Traction Control Evo ป้องกันการหมุนฟรีของ
ร่องที่รีดลมออกโอ้ด้านหน้าก็จะเห็นแผ่นฟินชัดเพราะว่าเราเปิดฟิน
เข้าใจละ
ล้อ Ducati Wheelie Control Evo
คันนี้ แรงม้านี่เยอะกว่าไหมครับ
อันนี้ 770
ป้องกันอาการยกตัวของล้อหน้า
770 แรงม้า speed นี่ได้ประมาณเดียวกันไหมครับ
รวมถึงการเปลี่ยนมาใช้คลัตช์ระบบไฮดรอลิกที่
0ถึง 100นี่ได้ 2.9 ครับ
0 ถึง 100 2.9
สามารถถ่ายทอดทุกกำลังได้อย่างครบถ้วน
ยอดมาก
ในระหว่างการเปลี่ยนเกียร์
ผมถามนิดนึงนะครับว่าพวก
มาพร้อมหน้าจอสี TFT
ประกันรถอย่างเงี้ยมันราคาเท่าไหร่แพงไหมครับ
ขนาด
ประกันชั้นหนึ่ง
ก็แตกต่างตามทุนประกันตามราคารถนะฮะ
4.3 นิ้ว ซึ่งแจ้งข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วน
อย่างอันนี้ก็อยู่ประมาณ500,000 นิดๆแล้วก็
500,000นิดๆนะครับพวกชิ้นส่วนอะไหล่นี่แพงไหมครับประมาณแบบ
ก้าวไปสู่ความเหนือระดับด้วยการนำสุดยอดเทคโนโลยีระดับ State of the Art ของระบบ Bosch
ราคาค่อนข้างสูงตามวัสดุและคุณภาพของตัวรถอยู่เหมือนกัน
อย่างที่ยกตัวอย่างสักชิ้นได้ไหมแบบสมมติว่าอะไหล่อะไรเงี้ยมันราคาประมาณเท่าไหร่อย่างสปอยเลอร์อย่างเงี้ย
IMU แบบ 6แกน ระบบ Bosch Cornering ABS ให้คุณใช้เบรกได้อย่างเต็ม
อันนี้ก็น่าจะสักประมาณ 1.5 ล้าน
ประมาณ1.5 ล้านนะครับสปอยเลอร์
ประสิทธิภาพขณะอยู่ในโค้ง ระบบ Vehicle Hold Control ช่วยให้การขึ้นทางลาดชันเป็นไปอย่างราบรื่น
สวยมากครับ ข้างในก็จะเป็น คาร์บอนเนาะด้านล่าง
และระบบคลัตช์แบบไฮดรอลิกที่ให้ความนุ่มนวล
ถ้าเป็น SVJ ข้างๆเป็นคาร์บอนอยู่แล้ว
คาร์บอนอยู่แล้ว
ในขณะใช้งาน และไม่ต้องกังวลกับการปรับตั้งระยะคลัตช์สำหรับรุ่น Multistrada 950S มาพร้อมระบบกันสะเทือนกับการขับขี่
ถ้าพอเป็น SVJ เนี่ย
ด้วย Ducati Quick Shift ทั้งเกียร์ขึ้นและลงตลอดทุกเส้นทาง
มันเหมือนเป็นรถ
เรือนไมล์จอสี TFT 5นิ้วให้การแสดงผลที่ชัดเจน
track car ทำมาเพื่อวิ่งในสนามรถสนามที่จดทะเบียนบนถนนได้
และไฟหน้าแบบ
อ๋อเข้าใจละ
มันเป็นรุ่น lightweight นะครับ
LED พร้อมระบบ
เข้าใจครับ
ถ้า
Ducati Cornering Light
ข้างล่างมันไม่มีพรมอ่ะอันนั้นมันก็เป็น
ทำให้การเดินทางในยามค่ำคืนเป็นไปด้วยความสว่างไสวและปลอดภัยสูงสุดทั้งหมดนี้คือการเปลี่ยนแปลง
ไอ้ที่เป็นลายนะอันนั้นคือคาร์บอนแล้วนะครับถ้าดูจากตัวรถเนี่ย พื้นรถนี่เป็นคาร์บอนแล้วนะครับ
อ๋อ
ครั้งใหญ่ของ Multibike
cockpit ทั้งหมดเนี่ยเป็นคาร์บอนหมดแล้ว
คือรถเป็นคาร์บอนด้วย
รุ่นเล็กจากแคว้นโบโลญญา Multistrada
ตัวลายนั้นก็คาร์บอนด้วย
950 ตอบโจทย์ของผู้ขับขี่ที่ต้องการความสนุกใน
เราไม่เห็นเพราะเรามีอยู่ข้างล่าง
ต้องอยู่ข้างล่างตรงนี้ตรงนั้นแหละเป็นคาร์บอนโอเค
การขับขี่ New Scrambler Full Throttle สะดุดตาไปกับดีไซน์ถังน้ำมันสีดำเหลืองคาดขาว
แล้ว ทีนี้ ถามว่า
และเพลทใส่หมายเลขด้านข้าง
สงสัยนิดนึงครับว่าปกติรถพวกนี้เติมน้ำมันเต็มถังได้กี่ลิตรอะครับ
สะท้อนเอกลักษณ์ของการแข่งขันสัมผัสตำนานแห่ง Dirty Track อย่างแท้จริง
คือถ้า มันก็จะแตกต่างกันแต่ถ้าเอาคร่าวๆ overall นะครับ
ซึ่งจะเปลี่ยนให้การขับขี่
ครับ
อยู่ประมาณ 70 ลิตร
บนท้องถนน
70 ลิตรก็ถือว่าเยอะเหมือนกันแล้วก็
ดูเหมือนเป็นสนามแข่งขันได้ในทุกๆวันมาพร้อมเบาะนั่ง
แต่นู้นเยอะหน่อย 85ลิตร
85ลิตรแต่กินน้ำมันนี่มันอัตรากินน้ำมันมันเยอะขนาดไหนครับรถพวกนี้
ดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกกระชับในทุกโค้งล้อแม็กลาย 10 ด้าน
แล้วแต่ รุ่นมันก็แตกต่างกันนะค่าเฉลี่ยกลางๆถ้าซัดๆเลยนะ
ที่เน้นรายละเอียดมากขึ้นอีกทั้งยังมี Ducati Multimedia System
ก็อยู่ประมาณแบบ 4 โลลิตร 3 โลลิตรเลย
4 โลลิตรนะครับก็
เชื่อมต่อรถและโทรศัพท์
เน้นขับสนุกเนาะ
มอบความสะดวกสบายได้มากขึ้น
น่าสนุก
นอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงผลตำแหน่ง
โอเคก็ ขอบคุณพี่มากครับวัน
ได้
เกียร์
นี้สำหรับข้อมูล
ครับ
ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงคงเหลือ
ครับ ขอบคุณมากครับ
และได้เปลี่ยนระบบ